นะจ๊ะ นิดๆหน่อยๆก็ต้องกิน กินเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอด เมื่อกินแล้วก็มีกำลัง เมื่อกินแล้วมีกำลังคิดจะทำอะไรก็ทำได้นะ นะ
ขอบใจแม่เลี่ยมมากนะจ๊ะที่คอยสอนฉัน ฉันมันไม่ชินกับการที่จะมีใครมาสอน เพราะฉันไม่มีแม่
โอ้เหรอจ๊ะ
แม่ฉันตายไปตั้งแต่ฉันอายุสิบสองสิบสาม แต่ฉันก็ยังจำภาพของแม่ได้นะ แม่ฉันอบอุ่น ช่างห่วง แม่เลี่ยม แล้ว นายของแม่เลี่ยมเขาไปไหนอะล่ะ
ป่านนี้ก็คงไปคุมไร่แล้วล่ะจ๊ะ อ้ำอ้ำ อ่าเก่ง
นายนาย เกิดเรื่องที่ภูเขาโน่น
เรื่องอะไรวะ
นะน้าแหวงเขาโดนงูเห่ากัด
งูเห่ากัดเหรอ
จะนะฉันเอาผ้าพันแผลไว้ไม่ให้เลือดเดินน่ะอย่างที่นายเคยสั่งเอาไว้
รีบไป
เฮ้ยรีบไปเร็ว
เฮ้ยไปเร็ว
ทำใจดิอย่าหลับอย่าหลับน้าแหวงเดี๋ยวนายก็มา ใจไว้
ทางนี้ครับนาย
ไหนวะ เฮ้ยแล้วก่อไปก่อไฟเอามีดนี้ไปเผา เป็นไงบ้างไว้แวง
ปวดมากครับนาย
แล้วมึงเห็นตัวมันไหมวะ
ไอ้เห่าครับ
เฮ้ยใครมีเหล้าบ้างวะ
นี่ครับนาย
เฮ้ยแล้วมีดร้อนยัง
นายจะทำอะไรผมอะ
เอาเหล้ากรอกปากมันกรอกมันเยอะๆนะเว้ยมีดร้อนยังวะ
ได้แล้วครับนาย นี่ครับ อ่ะเฮ้ยช่วยกันจับ
จับไว้แน่นๆนะเว้ย
กดดี
มึงทนเจ็บหน่อยนะเว้ย
ๆโอ้ยเฉยเฉยเฉย โอ้
ทนหน่อยนะแวง
เฮ้ยอย่าให้น้าแวงหลับนะเว้ย
ระแวง
แล้วก็ เดี๋ยวว่านงูพอกไว้นะ จะได้ดูดพิษงูที่เหลือ ทุกคนช่วยกันหามน้าแวงลงเขาด้วยนะ
เคี้ยวละเอียด
ช่วยเซ็นเอกสารด้วยค่ะ
ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในอำนาจผมนะ คุณต้องให้นายเหมืองพิจารณาก่อน อ่ะ คุณเอาเอกสารเนี่ยขึ้นไปให้นายเหมืองบนบ้านพักแล้วไป
ฉันเหรอคะ
อ้าว ก็ใช่สิ แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นใครอะฮะ เป็นพนักงานบัญชีหรือว่าเป็นผู้จัดการใหญ่
เป็นยังไงบ้างจ้านายผู้หญิง กินกาแฟก่อนจ้ะ
อ่ะมาทางนี้เร็วเร็วเร็วระวังเฮ้ย
ระวังระวังระวัง
แรงตื่นดิเร็ว
ระวังระวัง ระแวงระแวงระแวงอย่าหลับนะ
เฮ้ยระวังบันไดเว้ย
เฮ้ย
มันมันมัน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยแบกลงบันไดให้ดีๆนะเว้ย
ชัวร์
เฮ้ยเร็ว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 
ฮะ
งูงูกัดครับไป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 
โอ้ย
งูกัด
เฮ้ยไปไปไปเร็วเร็ว
นายนายไอ้แวงมันเป็นอะไรจ๊ะ
มันถูกงูกัด
รู้แล้วว่างูกัดนะจ๊ะแล้วงูอะไรกัดล่ะ
งูเห่า
นายผู้หญิงเดี๋ยวเดี๋ยวอีฉันไปดูไอ้แวงก่อนนะจ๊ะ
แล้วทำไมคุณไม่พาคนของคุณไปที่โรงพยาบาลล่ะ
แถวนี้มันมีโรงพยาบาลสักที่ไหนล่ะ ขึ้นเขาลงห้วยไปอีกสามลูกนู่น
แต่เขาถูกงูเห่ากัดนะเขาต้องได้รับการฉีดเซรุ่มแล้วการรักษาให้มันถูกวิธีอ่ะ แต่ คุณทำอย่างกับชีวิตคนไม่มีค่าอย่างนั้นน่ะ
เจ๊ เจ๊รู้จักป่าสักแค่ไหนเชีย ป่าเนี่ย มันคุ้มครองคนป่าด้วยวิธีของมันเอง ถ้าทุกชีวิตต้องขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลอย่างเดียว ชุมชนนี้ก็ไม่เป็นประเทศขึ้นมาหรอก คนป่า มีวิธีรักษาโรคจากรากไม้สมุนไพรในป่า เอาตัวรอดกันตามมีตามเกิดมานักต่อนัก
นายเลวมาก ฉันนึกว่านายจะสารเลวกับฉันคนเดียว แต่นี่คนของนายแท้ๆนายยังเลือดเย็นขนาดนี้อ่ะ นายคงไม่รู้จักสินะ คำว่ามนุษยธรรม รู้จักไหม มนุษยธรรมน่ะ
ก่อนที่คุณจะถามว่าผมรู้จักไหมคำว่ามนุษยธรรม คุณควรกลับไปถามพ่อและไอ้ญาติผู้พี่ของคุณซะก่อน คุณทวินวิกา พาราได
เปิดหน่อยได้ไหม รักสะกดด้วยใจไม่ใช่ด้วยมือเท่านั้น
มีเอกสารมาให้เซ็นค่ะ คุณพยองเนี่ยสั่งว่าให้เอามาให้ในเหมืองเซ็นรับทราบค่ะ
นั่งสิ
ค่ะ
หนูนึกยังไงถึงได้มาทำงานที่นี่
สมัยนี้เนี่ยนะคะ มีงานอะไรให้ทำอ่ะเราก็ต้องทำไว้ก่อน จะมาเลือกงานเหมือนตอนที่สมัยดิฉันเรียนจบใหม่ๆอ่ะก็คงจะไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดดิฉันทำอย่างนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าถอยหลังไปอีกก้าวหนึ่ง และที่สำคัญนะคะ เด็กใหม่ๆเนี่ยเขาก็จบออกมาทุกปี
เออนี่ก็แสดงว่า หนูเคยทำงานที่อื่นมาก่อน ฉันจะไม่ถามหนูหรอกนะว่า หนูตกงานเพราะอะไร คนสวยๆอย่างหนู หนูชื่ออะไรจ๊ะ
เอื้อมเดือนค่ะ
เอ็มเดือน หนูอยากจะก้าวหน้าในหน้าที่หัวหน้าฝ่ายบัญชีไหม
ดิฉันเนี่ยไม่ชอบเดินลัดสนามนะคะ
นี่ จ้า
ครับ
เอาแฟ้มคนงานหญิงที่ผูกคอตายในเมืองมาให้ผมด้วย
นี่เรื่องนี้มันปิดคดีไปตั้งนานแล้วครับผู้กอง
อืมจ้าปิดแล้วก็เปิดใหม่ได้นี่ เอาไว้ที่ห้องนะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณลุง ของเล่นชิ้นใหม่ที่ผมส่งไปให้คุณลุงเมื่อเช้าอ่ะ คุณลุงชอบใจไหมครับ
สวย แต่ท่าทางคงจะไม่ใช่เล่นนะ ไม่เดียงสา แต่ใช่ว่าจะไม่มีมารยา
<laughs> ผู้หญิงก็อย่างนี้แหละครับเหมือนดอกไม้อ่ะดอกไม้มันก็ต้องมีสีมีกลิ่นแตกต่างกันไป จะให้มีกลิ่นมีดอกเดียวมีสีเดียวอย่างเงี้ยมันก็เบื่อแย่สิครับคุณลุง
พี่หยอง แกแน่ใจนะว่าเริ่มเดินคนเนี้ย จะไม่ทำให้ลุงปวดหัวทีหลัง
<laughs> ถือว่าเก็บมันไว้ใช้งานเถอะครับคุณลุง ยังไงซะเอื้อมเดือนเนี่ยมันก็เป็นคนมีความรู้ คุณลุงอ่ะก็จะได้มีเมียไว้ทุกระดับชั้นเอาไว้ใช้สอยตามความจำเป็นไงล่ะครับ
ขอบใจพะหยอง เออ แกยังจำที่ดินผืนนั้นได้ไหม ผืนที่ไอ้ตวงมันไม่ยอมขายให้เรา จนเกิดเรื่องฆ่ากันตาย
ทำไมเหรอครับคุณลุง
ฉันต้องการสำรวจ ฉันสงสัยว่ามันจะมีสายแร่นะ และที่ไอ้ตวงมันไปจับจองไว้ มันชีวิตมันเข้าแร่ เพื่อรักษาไว้ให้ลูกมัน ฉันเชื่อว่า มันต้องรู้ว่ามีสายแร่ที่มีค่ามหาศาล
เอ๊ะแต่ผมรู้มาว่าไอ้ที่ดินผืนนั้นเนี่ย มันเป็นชื่อของต่อเลิกไม่ใช่เหรอครับ
ใครจะรู้
เชิญ
ผู้กองเรียกผมเลยครับ
นั่งก่อน ช่วยตรวจสอบเขตที่ดินเหมืองของนายอิทธิพลให้ผมหน่อย ส่วนเรื่องผูกคอตายเนี่ยเราคงจะทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ หลักฐานต่างๆก็ไม่มี คดีก็ปิดไปแล้ว เออนี่จ้ะ
ครับผม
ผมขอให้เรื่องนี้ปิดเป็นความลับนะ
ได้ครับผม
อาการมันค่อยยังชั่วข้าค่อยสบายใจหน่อย สมุนไพรถอนพิษงูเนี่ยนะใช่ว่าจะช่วยได้ทุกคน มันขึ้นอยู่ที่ธาตุไฟของคนใช้ด้วย
โอ้เอาเหอะนะป้า ยังไงนะนะแวงแกก็รอดอยู่แล้วนี่ว่าแต่ป้าเหอะจะรอดหรือเปล่าถ้าไม่รีบกลับไปก่อนตะวันจะตกดินเนี่ยไม่งั้นนั่นนายเอ็ดป้า
เออ โอ้เฉยเฉย
ป้าสวยแน่
เออ
นะ
ดีเหมือนกันข้าจะได้กลับบ้านนะเองก็แวะไปดูนายเขาหน่อย พิษงูมันแรงนะเว้ยแล้วนายใช้ปากเปล่าๆดูดเนี่ยนะไม่แน่นะบางทีพิษมันอาจจะแบบ
โอ้นะนะ นายดวงแข็งจะตายนี่ขนาดงูกับนายนะเดินมา ชนกันปึ้ง งูนี่เลื้อยหนีนายไปเลย แค่แค่ไปดูดเลือดพิษงูนายไม่มีทางเป็นอะไรหรอกนะ ไป ไปดูนายแป๊บหนึ่งก็ได้
เออ
ไปดิป้า
เร็วๆด้วย
ไหนบอกไม่ตายไง
ต้องไปแต่ดูนิดนึง
ดี สมหน้า ตายซะได้ก็ดี ฉันจะได้หนี